บ้านชายนันสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะมาสู่บ้านชายนันค่ะ ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านและเครื่องมือการเกษตรค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับสินค้าใหม่นะคะ สินค้าที่เราจะมาแนะนำนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ประดิษฐ์ค่ะ ไม้ประดิษฐ์นะคะ หรือว่าไม้มงคลนะคะ บ้านชายนันของเราก็มีมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ไม้ประดิษฐ์ของเรานะคะก็สามารถนะคะนำไปตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงานนะคะออฟฟิศค่ะ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลและก็สวยงามด้วยค่ะ ค่ะ และเรามาดูต้นแรกนะคะตัวนี้จะเป็นต้นกล้วยไม้ค่ะ ต้นกล้วยไม้นะคะ ก็จะเป็นอีกดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีความหมายทางด้านจิตใจค่ะ เพราะเชื่อได้ว่านะคะ ต้นกล้วยไม้เป็นดอกไม้ที่บริสุทธิ์นะคะ และก็มีความสมบูรณ์แบบด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังนำพลังงานนะคะที่ดีมาสู่คนในบ้านด้วยค่ะทำให้พบเจอแต่ความก้าวหน้านะคะ ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนะคะ ต้นไม้นะคะเป็นที่เป็นสิริมงคลแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเอาไปตกแต่งบ้านบ้านของเราก็ยังดูสวยงามอีกด้วยค่ะ ค่ะ และถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นต้นซานาดูนะคะ ต้นซานาดูก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่จะให้ความร่มเย็นนะคะ แล้วก็เปรียบเสมือนนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติของบ้านเราค่ะ ต้นซานาดูนะคะ ถือว่าเป็นไม้มงคลนะคะ ที่มีชื่อเป็นสิริมงคล อันหมายถึงความมั่นคงค่ะ ตามความเชื่อโบราณนะคะสำหรับท่านไหนที่ปลูกต้นซานาดูไว้ในบ้านนะคะ ก็จะทำให้เกิดความมั่นคงในหน้าที่การงาน และก็เกิดความรักใคร่ในครอบครัวด้วยค่ะ ค่ะ และถัดมานะคะตัวนี้ก็จะเป็นต้นทับทิมนะคะ ต้นทับทิมก็จะเป็นไม้เก่าแก่นะคะของชาวจีนค่ะ ชาวจีนเชื่อว่านะคะ ต้นทับทิมนะคะ เป็นเครื่องหมายแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ และการมีลูกหลานมากมายค่ะ โดยยึดถือจากลูกของทับทิมนะคะ ตัวนี้ที่มีเม็ดมากมายนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นะคะ อย่างมากมายนั่นเอง ชาวจีนนะคะ จึงนำทับทิมนะคะมาเป็นของขวัญในวันแต่งงานค่ะ เพื่อเป็นการอวยพรให้คู่บ่าวสาวนะคะ มีลูกมากๆไว้สืบสกุลนั่นเองค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจก็สามารถแวะเข้ามาชมกันได้นะคะ ที่ร้านบ้านชายนันค่ะ ร้านบ้านชายนันของเราตั้งอยู่ที่สี่แยกตลาดสดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ค่ะ เปิดทำการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกาค่ะ และช่องทางออนไลน์นะคะ สามารถเข้ามา ช็อปได้ที่ทางเพจ Facebook ชายนันบายชายนันก่อสร้าง หรือว่าช่อง YouTube บ้านชายนันค่ะ เรามีการรีวิวสินค้านะคะ แนะนำสินค้าใหม่ๆ ให้สำหรับคุณลูกค้าอยู่เสมอค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในรอบหน้าบ้านชายนันครบหลากหลายใกล้บ้านคุณ สวัสดีค่ะ